ครับผมตอนนี้น้องๆน้องน้ำมนต์ก็รำนะครับผมตอนนี้
เจ้าเอ๋ยกกของเฮาเนาะละแม่นทินนี
อาจารย์ผู้สอนนะครับก็ ได้ดูอยู่ครับใกล้ๆนะครับผม
่ กกตูมดงหลวงนั่นทานมุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย
นี่ครับ คนฝึกสอนน้องๆนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่กับน้องๆนะก็ไม่ได้เป็นคนนำรำนะตอนนี้น้องๆแก๊งจำปาก็รำเป็นแล้วครับน้องน้ำมนต์ก็รำเองได้นะครับผม โดยที่ไม่มีคนนำนะ
เจ้าเอ๋ยลักษณะนอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่
น้องๆเก่งมาก
สู้พึ่งนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำใส่ทำผู้เอ๋ยหมอลำใส่ทำผู้เอ๋ยผู้เอ๋ยละผู้เอ๋ยผู้เอ๋ย
โอ้เก็บได้ตังค์นะครับผมใครเดินข้ามไปข้ามมานะครับ มันต้องเริ่มตั้งแต่ลาบเล็กไปถึงลาบใหญ่ไม่รู้เรื่องแต่แล้ว
ท่านเอ๋ยอ้อสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเองด้วยศีลด้วยธรรมนำเด้อด้วยศีลด้วยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
พอดีผ้าผูกเอวยังตัดไม่ครบนะครับยังตัดไม่ครบ
เดี๋ยวเราไปสอบถามทางครูผู้ฝึกสอนนะครับผม
16 คนแล้ว
รำแล้วครับเริ่มคล่องแล้วเริ่มคล่องแล้ว อีกสักครู่นะเพราะว่าเรามีย่าที่สอนอยู่ครับย่าที่สอนอยู่ก็น่าจะรำ น่าจะรำได้เร็วนี้ครับ
ชุดนี้รำได้ไหมย่าชิ ย่าชิ ชุดนี้รำได้รำเองได้ไหม
ก็ใส่
ชุดนี้รำเองได้ไหม
น้องชุดนี้บอกน้องผู้หญิงรำเองได้ชุดนี้แหละมันยังไม่ได้ชุด
ไม่ชุดนี้น้องๆเนี่ย อ๋อไม่
ป้าใจยังปล่อยไม่ได้ค่ะ
น้องๆรำเองได้ไหมพูดถึงว่าน้องๆรำเองได้ไหม
โอ้ชุดนี้บอก
ครับผมเหมือนกับชุดน้องน้ำมนต์เมื่อกี้รำเองโดยที่ไม่มีป้ารำ
สงสัยไม่ได้ค่ะ
นำรำ สงสัยไม่ได้อันนี้ป้า
สงสัยไม่ได้
ย่าชีต้องนำรำใช่ไหม
จ้าในนี้ละนี่ยังเตะปูเตะปลาในสงสัยยังไม่ได้
ครับผม รำเองได้ยัง
ไม่ให้ย่ารำละรำเองได้ไหม
นะรำได้เหรอครับผม
แต่ดูย่ารำ ได้อยู่ ให้ลำเองย่าไม่หนูลำเลยนะย่าไม่ลำนะ
ก็ต้องสอนนะย่ารำไม่ได้หรอก
ย่าจะไม่ลำให้
จำได้เปล่าจำท่าได้เปล่า
ปล่อยได้ไหมไม่เหมือนชุดน้องน้ำมนต์ย่าต้องได้พาลำ
<laughs> ชุดนี้ยังรำเองไม่ได้นะครับต้องให้ย่าอาชิพารำอยู่นะครับผมก็เป็นบางชุดนะครับที่น้องๆเขาจำท่าได้แล้ว
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชู ให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเม
คน
ตตา
ครับรำ
ปกป้อง
จ้ะ
คุ้มครองเถิดนา
นี่รอบที่ 3 ครับ
เดี๋ยวการรำของน้อง
ด้วยเทพเทวา ให้ มา
ต่อไปก็จะเป็น
บังดล
ลำไปเรื่อยครับเดี๋ยวจะมี
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นโยบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่
มานะครับ ไปต่อนะ อะไรนี่สอนอย่างนี้นะ ทำมาแล้ว นะจะไปไหนนี่
ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น
ไอ้เก่าเนี่ยมา
สู่คนละสู่คนเฮาเอ
นะ โอเค้
ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ้ย
เป็นไงครับ
เฮ้ยกินเอ็มร้อยด้วยเหรอ
เดี๋ยวเพลงจบแล้วสิขอแคปด้วยค่ะเด้อ
ท่านเอ๋ยผู้ที่มาเนอละแม่นกราบผม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮับผู้ สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกอกเฮาเนาะละแม่นที่นี่กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย
ใช่ ของเจ้าคุณนะคะ ค่ะชุดเขียวที่ตัดมาใหม่เนี่ยของทุกคนนะคะจะใหญ่เกินไปนะคะ เป็นผ้าถุงนะคะพี่น้องก็จะ นะคะ เอวขึ้นอีกนะคะ เป็นการ
เจ้าเอ๋ยรัตนาผู้ลำลอง แต่ก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนอละแม่นโด่งดัง หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ย หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ย ปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย
ตอนนี้ก็ยังขึ้นเต็มอยู่นะคะ โดนลบตลอดเลยค่ะ ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ แม่ผู้ใหญ่อย่าเครียดนะคะ จะได้สวย ไม่ได้เครียดค่ะ แต่บางทีคนเม้นเข้ามาแม่ผู้ใหญ่ก็ตอบเลยนะคะ เพราะว่าบอกให้แม่ผู้ใหญ่ว่าแม่ผู้ใหญ่
ลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกท่าน มีความสุขนอละแม่นทุกท่าน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเต็ม รวยศีลรวยธรรมนำเด้อ รวยศีลรวยธรรมนำ
ลบแอดมินคนป่วนนะคะ ไม่ใช่ลบคนมาเด้อ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่ไลค์เข้ามากดไลค์กดแชร์
สูงก็ลูกแม่ผู้ใหญ่เองค่ะ ตัวสูงนะคะ คนบ้านนอกชาแนล อันนั้นก็คือน้องอันลูกแม่ผู้ใหญ่
อ๋อ พอดีผ้านะคะ ผ้าสไบมายังไม่ครบนะคะ จ้ะ ก็เลย
ไม่ค่ะ
ใช่นะคะ น้องนายนะคะ
ครับผมก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการรำของน้องๆ นะครับ น้องๆ ก็รำสวยนะครับ มีความพยายามนะครับผม ก็จากคุณย่าอาชินะครับผม ที่เป็นคนหัดน้องๆ รำนะครับผม
เด็กๆ อย่าเพิ่งไป
ครับผม น้องๆ ได้มีกิจกรรมทำนะครับผม
หน่อย เดี๋ยวทำภาพปกก่อน
ครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
มา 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 มาทุกคน